สวัสดีครับมาพบกับเรา Deepal Ch.ERAWAN Kanchanaburi เช่นเคยนะครับ
ครับผม
กับวันนี้เบียร์นะครับผม
ครับวุฒิครับชอยละวันนะครับ
ครับวันนี้เราอยู่ที่สต็อกรถ Deepal Ch.ERAWAN Kanchanaburi ของเรานะครับผมวันนี้เบียร์จะมาเรียนแจ้งสิทธิ์โปร Motor Show กันอีกเช่นเคยนะครับ ถึงแม้ว่า Motor Show เนี่ยยังไม่ได้เริ่มแต่ว่าแคมเปญเราเนี่ยเริ่มไปแล้วนะครับผมก็จะมีใน2รุ่นนะครับ
ใช่ครับก็คือว่าเริ่มแล้วคือเงื่อนไขเทียบเท่างาน Motor Show ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น
ใช่
LO7
LO7 นะครับก็
นะครับ
LO7 เนี่ยก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับก็จะมี1เลยก็จะมีให้เลือกประกันภัยชั้น1นะครับสูงสุดถึง4ปี
4 ปี
นะครับผมแล้วก็มีเครดิตชาร์จไฟมูลค่า 5,000 บาทนะครับหรือว่าลูกค้าอยากจะไม่เสียดอกเบี้ยก็จะมีตัวดอกเบี้ย 0% ให้นะครับผม4ปี
อีก 4 ปีลูกค้าเงื่อนไขคือดาว
นะครับผม ดาว 25% ครับผมแล้วก็จะมีในอีกรุ่นนะครับ
ใช่ครับ ตัวเป็น S07 ครับในตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับแคมเปญเหมือน Motor Show ทุกอย่างก็คือว่า 1 ลูกค้าได้ตัวแคมเปญช่วยผ่อนมูลค่า 50,000 บาทนะครับก็คือลูกค้าดาว 25% นะครับลูกค้าก็ผ่อนงวดละ 10,000 บาทนะครับช่วยผ่อนไป 5 งวดเลยครับหรือถ้าลูกค้าดาวน้อยกว่านั้นหรืออยากเลือกเป็นแคมเปญฟรีประกันภัยชั้น 1 3 ปีเต็ม
โอ้โห3ปีเลยครับ
นะครับในตัว S07 นะครับส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของ ตัว 250,000 บาทเรามีอะไรนะ
ตัวนี้ Deepal Premium Care นะครับผมยังได้เหมือนเดิมก็จะมีเป็น
ดีพอพรีเมียมแคร์ใช่ครับ
ค่าจดทะเบียนนะครับผมพรบมีสาย
คร่าวๆคือมีจดทะเบียนให้พรบให้
VTL สายชาร์จฉุกเฉินพวกนี้ครับแล้วก็ประกันภัย8 ปี
คือ ก็ อย่างที่บอกครับตัวบริการฉุกเฉิน8
นะครับ
ปีแล้วก็ประกันตัวเครื่องอะไรต่างๆที่เราเคยให้มูลค่า
ใช่ครับ
250,000 บาทก็ยังให้อยู่นะครับ
แล้วเข้าศูนย์ไม่เสียเงินเลยนะครับ
อย่าถูกต้องครับเงื่อนไขนี้ดีมากครับคือว่าฟรีค่าบำรุงรักษานะครับ 8 ปีหรือ
โอ้โห คุ้มมากตัวนี้ ใช่
10 ครั้ง
ใช่ ตัวนี้สิทธิพิเศษเนี่ยคือว่าอยู่ในกลุ่มสิทธิพิเศษ
ฟรีๆเลย
Deepal Premium Care
ใช่ครับ
มูลค่า 250,000 บาทอยู่แล้ว
ใช่ครับนะครับตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับอย่างที่เห็นครับรถทุกรุ่นนะครับของเรานะครับที่ชอยละวันกาญจนบุรีนะครับคือพร้อมรับ
ใช่ ครับมีพร้อมส่งมอบเลย
ทุกรุ่นทุกสีนะครับทั้งภายในนะครับดำหรือส้มหรือลูกค้าจะเลือกอะไรต่างๆนะครับตัดมาที่เราได้นะครับมาสอบถามเพิ่มเติมข้อมูลหรือทดลองขับสอบถามได้ครับกับใครนะครับคุณอะไรครับคุณเบียร์นะครับ
ใช่ ใช่ นัดกันเข้ามาก่อน นะกับเบียร์ครับ เบียร์ชอละวันครับ
ได้ครับหรือวุฒิชอยละวันนะครับคุณเบียร์ช่องทางอะไรนะฮะ
ช่องทางการติดต่อของเบียร์ก็เดี๋ยวฝากไว้นิดนึง 0800258145 ครับ
ครับ ครับ ครับผมส่วนผมครับวุฒิชอยละวันนะครับก็จะเป็นเบอร์ 0896704477 ครับผม
อย่าลืมนะครับจองตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
ถ้าจองนี้ถึงสิ้นสุดงานคือ 7 เมษายนนะครับ
7 เมษายนนะครับผม
แต่รับรถนี่
ระยะเวลาออกรถเนาะ
คือระยะเวลารับรถนี่คือให้ถึง 31 พฤษภาเลย
เผื่อลูกค้ามีเลิกมีอะไรเนี่ยครับลูกค้าไปดูเลิกได้นะครับผมให้เวลากันนิดนึง
ได้ หมด ได้หมดเลยอันนี้นะครับ
นะครับ ก็ยังได้แคมเปญเนี้ยครับถึง31พฤษภาคมแต่แค่ต้องจองก่อนวันที่
ครับผม ก็คือจองก่อนที่ 7 เมษายนนะครับ
อันนี้คือแบบว่าสำคัญเลยต้องจองก่อนวันที่7จองหลังวันที่7ไปวันหนึ่งเนี่ยก็คือว่าโอ้โหแคมเปญนี้ไม่ได้แล้ว
โอนเลยเรียบร้อยเลย
โอ้โหอดเลยคือแบบว่าเสียดายแทนลูกค้าเลย
นะครับ โอเค
ครับ ครับผมก็ถ้าเกิดว่านัดหมายทดลองขับนะครับ มานัดมาที่เบียร์ได้นะครับหรือพี่วุฒิก็ได้นะครับผมดีพอชอยระวันกาญจนบุรี
ได้ทั้งคู่ครับ
นะครับผม
ได้ทั้งคู่นะครับนะฮะ
ก็นึกถึงดีพอนึกถึงพวกเรานะครับผมฝากไว้ด้วยครับ
ครับผมชอเอราวัณกาญจนบุรีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ